เหมียวแม่เหมียวนวลอนง นวลอนงจะออกแล้วเหรอลูก <laughs> จะออกแล้วเดี๋ยวปู่ปล่อยออกมานะ กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวเรียบร้อยแล้วกินข้าวกินน้ำแล้ว อย่าออกมาแล้วนะทำหมันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะมามา มาเดินเล่นข้างนอกกัน เดินเล่นข้างนอกกันเดี๋ยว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 ตึ๊บตึ๊บ มานี่มานี่มานี่นี่ก่อนมานี่ก่อน เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ก่อน คึกคักคึกคักอะไรคึกคักคึกคัก เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ อ่าขี้อ้อนขี้อ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว อืม อ่าจ้าอยู่กับหลวงปู่นี่เนาะ เล่นด้วยกันนี่เล่นเล่นข้างนอกเลยนะ ออกมาแล้วเอาเล่นกับเด็กเล่นอ่าเล่นกับเด็ก อ่าเหมียวเหมียวพี่พี่ เหมียวเหมียวพี่พี่ เหมียวสมาชิกเก่า ต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะลูกนะ สวัสดีอ่า ใครสาวรอ มีแม่นวลอนงเข้ามาอยู่กับเราด้วยนะลูกเด้อ นวลอนงเข้ามาละทำหมันเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เขายังไม่คุ้นเคยกับพวกเราอ่ะ คุ้นเคยกับพวกเรา ให้เขาอยู่ด้วยกันเนาะ ให้เขาอยู่ด้วยกันเนาะ กินอาหารเม็ดตรงนี้ก็ได้ มากินด้วยกันตรงนี้นะ กินด้วยกันขยับหน่อย ขยับที่หน่อยกว้างๆหน่อยครับ ขยับที่กว้างๆหน่อยครับเอากินด้วยกันครับกินด้วยกันนะกินด้วยกัน เราเด็กวัดด้วยกันเนาะ กินด้วยกันรักกันรักกันรักกัน ไม่ขู่กันลูกไม่ขู่กันนะไม่ขู่กันไม่กวนกันนะครับ กินด้วยกันนอนด้วยกันเล่นด้วยกันนะครับ กินอาหารเม็ดเอ้ยอาหารเส้น <laughs> กินอาหารเส้น เด็กๆกินกันที่ลูกกินนะเคยกินไหมเคยกินไหมอ่ากินแล้วกินแล้ว กินกันแล้ว ศรีสุดา สุดาอยู่ตรงนี้เหรอ ศรีสุดาเจ้า พี่ชิดชัย พี่ชัยทำมันแล้วไม่สนใจใครแล้วเนาะ นอนอย่างเดียวสบายใจ <laughs> น้องสมบุญ น้องสมบูรณ์ก็เรียบร้อยแล้วแข็งแรงดีแล้ว <laughs> แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วสมบูรณ์สมบูรณ์ ดำหางกวัก ดำหางกวักก็เรียบร้อยแข็งแรงดีแล้วเล่นกับน้องๆได้แล้ว ทุกครั้งน้องเล่นไม่ได้เดี๋ยวนี้น้องเล่นได้แล้ว เล่นกับน้องได้แล้วสบายใจแล้วเนาะครับ เล่นอะไรกันเด็กๆเด็กๆเล่นอะไรกัน ท้องเข้มท้องอ่อน <laughs> ท้องเข้มท้องอ่อนเล่นอะไรกันนี่ครับ ข้างบนนี้ใครนี่ นี่ใครมณีนินนี่ครับ ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ